ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในช่วงเช้าๆ จักหน่อยพี่น้อง โอ้ย ปากแตกปากแห้งหมดแล้วพี่น้อง เย็น อากาศเย็น ยามมื้อเช้าก็หนาว ลมก็แฮง เนาะ ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่ครับ โอ้ย เลขก็บ่เข้าเนาะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ เลขหลุด เลขหลุด จับ 29 ให้ครับ เอา 0 มาคั่นเนาะพี่น้อง มันก็บ่เป็น 029 นี่เนาะ จับทิศทางบ่ถืก เล่นยากขนาดพี่น้อง เลขมันออกบ่ตรงวันเนาะ ก็คำนวณยากอยู่ จับทางถืกยาก ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็มาแก้มือใหม่ มันก็หลุด มีเข้ามีหลุดหั่นน่ะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ไปบ่ถึงเส้นชัยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นจั่งใดเนาะภาพ เบิ่งงวดนี้มันสิแก้มือได้บ่ เพราะว่าเสียวคักๆ แบบบ่คักจักเทื่อเนาะพี่น้อง นำส้นบ่ทันจักเทื่อ 6 ก็บ่มาเนาะพี่น้อง มาแต่ 2 2 ก็ไปอยู่หลักร้อยพุ้น ถ้าสิเป็นหลักอัน 10 หรือหลักหน่วยก็สิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ บัดไปเป็นหลักร้อย สูตรของเฮามันบ่มีศูนย์พี่น้อง แต่ว่าเสียดายมาเบิ่งที่ย้อนหลังพี่น้อง โอ้ย งวดที่มันออก งวดที่มันออกไอ้อิหยังเดี๋ยว เข้าสามตัวไหมพี่น้อง งวดที่ว่ามันออกอิหยัง งวดนั้นมันบ่เข้า แต่ว่ามันมาออกนำก้นพี่น้อง จะเหลือใจบ่ ไม่ใจเนาะ เลขจั่งใดมา นำก้นจั่งซั้น สามตัวตรงๆ เลยพี่น้อง งวดที่มันออกอิหยังเนาะ งวดมันออก 483 แล้วก็มาออก 63 863 แต่ว่าเลขงวดนั้นมันบ่เข้า เบิ่งดูพี่น้อง วันที่ 16 วันที่ 16 วิ่ง0กับ9เข้าที่29โอ้ย209เห็นบ่ โอ้ยได้เข้า แต่ว่างวดนี้มันบ่เข้าเลขก็บ่เข้า งวดนั้นมันออก ไป8863มันแบบว่าออกเตะด่าของคนพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูขีดเส้นใต้90ว่าซั่น9060เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ มันบ่ออกย้อนหลัง งวดนี้มันสิบ่ย้อนหลังเฮาบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิกลับกล้องหน้าให้เบิ่ง จะเหลือใจบ่พี่น้องบ่ได้กลับเลยแหม209มันก็บ่มี ไปฮู้คือว่าน่ะฝันก็ฝันว่าเกี่ยวกับอันเก่าอันเก่าก็บ่ฮู้ว่าอันเก่าอันใด อันเก่าเลขซื้อไว้บ่แตะก่อนพู้นบ่ หรืออันเก่าอันใดก็ ฝันแต่อันเก่าอันเก่าสองคืนพี่น้อง 2-3 คืนพู้นล่ะ คือจั่งอยู่หม้องเก่าหม้องเก่า บ่ได้นึกพ้อแล้วอัน เลข เก่า ใบเก่าก็บ่ได้นึกแล้ว เนาะ เดี๋ยวสิกลับกล้องหน้าให้เบิ่งแล้วก็จั่งไปเบิ่งหวยเนาะ เอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปโอ้ย บ่อยากเว้าหลายพี่น้องเจ็บหนักคือกันหงายท้อง ผมก็ฟื้นพี่น้องเจ็บ ว่าสิมาคักๆก็บ่มาโอ้ย เลขออกแล้วหงายเงือบพี่น้องเอ้ยบ่อยากพากเนาะ ก็ถือยากอยู่ดอกเลขแบบนี้ มันก็ ส่วนมากก็สิได้อยู่ดอกสองตัวผู้เพิ่นแม่นเนาะผู้เพิ่นฝันคิวฝันแม่น เอาก็มาตามต่องวดนี้ละพาไปเบิ่ง เดี๋ยวสิกลับกล้องหน้าให้เบิ่งตัวนี้ก่อน กลับกล้องหลังบ่กล้องหน้าเว้าผิดนั่นแหละแต่เว้าก็เว้าผิดเว้าถูก เอาเฮาก็ ไป เบิ่งหวยที่ ย้อนหลังจาก งวดที่มันเข้าของยานี่เนาะครับ ไปเบิ่งหวยกันเลยครับ เบิ่งพี่น้อง งวดวันที่16เนาะ เลขในตาราง ก็เลขวิ่งเข้าเบิดเลยพี่น้อง แต่ว่างวดนั้นให้ไปเลขมันออก863มึงดูพี่น้องจะเหลือใจบ่มึงนะมึงดู มันออกแล้วควรตีดากขึ้นมา เขาตรงๆเลยดิ จะเหลือใจเนาะ แต่ว่างวดนั้นเรียกว่าถือเด้อพี่น้องเอามาเบิ่งให้ซื่อๆมันย้อนหลังให้ เอามาเบิ่งภาพรวมเนาะ เอา บัดนี้เฮาก็ไปเบิ่งงวด นี้ เอาครับงวดนี้ครับ งวดนี้เอาเทียบเอา งวดวันที่17ก็ออกบ่ตรงอีกแล้วพี่น้อง เลขออกบ่ตรงวันอีกแล้ว สิเป็นจังได เอาเลขในตารางมี6 7 9แถวล่างกับ1 4 0เลขวิ่งเลขแล่นก็ วิ่ง7รอง1จักสิร่องบ่ร่องพี่น้องมันสิมานำกันก็บ่จัก ว่าสิเน้นหนึ่งแล้วก็ได้เบิดเลยพี่น้องเล่นหนึ่งเล่นหยังก็เน้นนำกันน่ะ ว่าสิขีดเส้นยาวอยู่มากนำกันน่ะก็เลยจับคู่ให้ หลักเจ็ดก็71 74 70หลักหนึ่งก็14 16 19เลข3ตัวก็จับให้ หาหางเลยพี่น้องเอามันถึงตรงๆหมด917 970 117 474 074เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เฮ็ดได้ เลขหนึ่งมาหลายหลายพี่น้องมา2-3ตัวเลขหนึ่ง ก็เลขจับกันไว้ ย่านมันเป็นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ หรือพี่น้องสิเอาเกียรมาไว้กลางก็ได้ อันตัว2ตัวนี่ก็ขีดเส้นใต้ก็71 17นำเด้อพี่น้องถ้าได้จับมันหลายหาง ฟังในคลิปเอา71 17กับ74ก็เลยก็อันนี้ก็กันย่านมันเป็นหามแม่นพี่น้องย่านมันเป็นจังซี่ไหม นี่ล่ะเนาะ14 16 19เลข3ตัวก็917 970เนาะ7ไอ้117นี่ล่ะมักย่านมันมาจังซี่ ทั้ง4ทั้ง7พี่น้องก็เลยย่านมันเป็นอันนี้ก็เลยแต่ว่าบ่ได้ขีดเส้นใต้มักก็ ติดไว้ อย่างละหน่อยก็ได้ดอก นี่ ลัดหน้าลัดหลังเบิ่งดูมันสิออกปองขาดจังได๋ เอา ก็มักเน้น 17 71 74 47ล่ะพี่น้อง มักอยู่มักแห้ง เนาะ ก็คิดว่าคือสิ มาอยู่ดอก เพราะว่าเบิ่งแล้วน้ำหนักของ1กับ7มันมาคู่กันพี่น้องแต่ว่า1หลายกว่า7มันจะเป็น717จังซี่ก็ได้ระวังเอาเด้อพี่น้องเด้อ 747หรือ447จังซี่ก็ถือโต๊ดเนาะพี่น้อง เอา แก้มือได้บ่งวดนี้ สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง FC แฟนช่อง มีโชคมีหมานลำลำรวยๆสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ